อุ๊ย
โอ้โห ทำไมเธออ้วนอย่างนี้ โอ้โห นั่นขาเธอเหรอ เธอกินอะไรเข้าไปเนี่ย ทำไมขาเธอใหญ่ขนาดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว โอ้ว้าว สี่ตัวพี่
มันต้องมีหกตัวแสดงว่าเขา ขาเขาหายแล้วเข้าไปหรือไง
จะเอ๋ เธอรู้จักฉันไหม ฉันชื่อว่าแอ๊บแบ๊ว ฉันมาเยี่ยมพวกเธอนะ แอ๊บแบ๊วมาบ้านอึ่งอ่าง <laughs> แต่พวกเธอไม่ใช่อึ่งอ่าง พวกเธอเป็นกบ กบ กบ อบ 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 อบ